ตอนที่กำลังกินข้าวถาดหลุมกันอยู่นี่แหละระหว่างที่ลงไปตรวจสถานการณ์ชายแดนก็บอกเลยว่าย้ำเลยนะคะว่าให้อำนาจเต็มเลยค่ะนี่คุณผู้ชมดูภาพตอนที่ท่านนายกนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลลงพื้นที่กองกำลังสุรนารีอำเภอพนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์กำลังกินข้าวเลยก็คือกินกับพลทหารนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
กินอะไรกันนายกกินด้วยนี่นะคะตอนที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลแล้วก็ทานอาหารกลางวันด้วยกันนี่เป็นอาหารถาดหลุม
ค่ะ ใช่
นึกถึงตอนเรียนเลยอะค่ะ
คือต้องบอกว่าพลทหารกินแบบไหนนายกก็กินแบบนั้น
ใช
ครับ
แล้วก็เหมือนเมนูมีไข่พะโล้นะเห็นไหมฟอง
่ อืม
อืม
เบ้อเร่อเลยแล้วก็ถ้า
ค่ะ
ไข่เจียวหรือเปล่าน่ะ
คุณผู้ชม
<laughs> มีท่าคัดด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าคุณผู้ชมไปดูในโซเชียลของนายกหนูนะจะเห็นว่าโพสต์นะคะนายกหนูนะโพสต์บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เสิร์ฟอาหารที่ได้ตักอาหาร
ค่ะ
อืม
ดูแลกับพี่ๆทหารที่เสียสละเพื่อชาตินะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นไหมท่านใส่ชุดอสนะ
อืม
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือเหมือนแบบ เป็นการแสดงสปิริตอะ
ค่ะ
ว่าลงพื้นที่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานเพื่อปกป้องอธิปไตยไทย
กินแบบไหนก็กินด้วยกันไปแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็มีการประกาศต่อหน้ากำลังพลด้วยว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนทุกภารกิจเลยแล้วเราต้องได้รับชัยชนะเท่านั้นเพราะว่าทหารไทยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนี่นะเป็นการให้กำลังใจนะแล้วก็ไม่เคยมีความคิดสำหรับความพ่ายแพ้พร้อมยืนยันจะทำทุกอย่างเพื่อให้กำลังพลได้กลับบ้านโดยเร็วพร้อมกับชัยชนะไปฝากประชาชนค่ะ
พวกท่านต้องได้รับชัยชนะเท่านั้นครับ ทหารไทยเรา สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอยู่แล้วผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ความสามารถมี เพื่อให้ท่านได้ กลับบ้านโดยเร็วนะครับแล้วก็นำพา ชัยชนะ และเอกราชของเราอธิปไตยของเราไป กลับไปฝากให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ
ส่วนทางฝากฝั่งของโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะพลตรีวิทัย ลายถมยาก็บอกว่าเมื่อสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ไฟเขียวแล้วในเรื่องของการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชากองทัพก็พิจารณาพื้นที่เพิ่มได้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูอีกครั้งละค่ะว่าพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศตกลงกันได้ใช่ไหมและต้องเป็นพื้นที่ราบนะถึงจะสามารถทำได้นะคะแล้วก็ต้องมีความเห็นจากคณะสำรวจเขตแดนในคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ด้วยก็ประกอบไปด้วยหลายหน่วยงานเลยค่ะทั้งเจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคเสนอมาให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับซึ่งในส่วนที่กองทัพเดินหน้าแล้วก็คือการปรับสภาพถนนเพื่อเข้าสู่การสร้างรั้วที่ขึงด้วยลวดหนาม 5.1 กิโลเมตรนะครับผมด้วยงบประมาณของกองทัพกองบัญชาการกองทัพไทย 6.5 ล้านบาทที่บ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการออกไปเล่นการพนันหรือว่าการไปเป็นสแกมเมอร์เพราะจากสถิติเนี่ยพบว่าบริเวณดังกล่าวไม่ได้อยู่ในรัศมีสายตาของเจ้าหน้าที่และก็ย้ำว่าการขึงลวดหนามตรงจุดนี้เนี่ยจะสามารถมองเห็นแล้วก็ทะลุถึงกันได้ไม่เหมือนกับการกั้นเขตแดนนะครับ
ค่ะ
นะคะ ส่วนเรื่องของการสร้างรั้วเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าช่วง
อืม
ล็อตแรกเนี่ยก็คือจะสร้างระยะทางประมาณ 5.1 กิโลเมตรเนาะก็คือมีการอนุมัติงบลงไปแล้วนะคะแล้วก็ที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้ก็บอกด้วยว่าชาวบ้านที่กำลังรอเรื่องของเงินเยียวยาอยู่เดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ค่ะ อืม
น่าจะได้แน่นอน
อืม
นะคะนายกบอกถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดือดร้อนถึงผู้ว่านะ <laughs>
<laughs>
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ